สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมีฟีเจอร์เด็ดๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมีวิธีการแปลงรูปเป็นข้อความด้วยแอป ไลน์ กันนะครับ สำหรับวิธีการจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับ ก็เริ่มต้นกันเลยนะครับ เราก็เข้าไปที่แอป ไลน์ กันได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเข้ามาที่แอป ไลน์ แล้วต่อไปก็ให้เราเข้าไปที่แชทกันเลยครับ เมื่อเราเข้ามาที่แชทแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราเลือกรูปข้อความที่ต้องการแปลงกันได้เลยครับ ในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะเลือกรูปตามนี้นะครับ เมื่อได้แล้วก็กดที่รูปภาพนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อกดมาที่รูปภาพแล้ว ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เรามองหาสัญลักษณ์ที่เป็นตัว เอ นะครับ แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมครอบนะครับ ก็ให้เราคลิกตรงสัญลักษณ์นั้นได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ตัวระบบก็กำลังดำเนินการแปลงข้อความอยู่นะครับ ก็ให้เรารอสักครู่ครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบก็จะดำเนินการแปลงข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังที่แสดงไว้ในตามลูกศรนะครับ ในส่วนนี้ก็จะสามารถทำได้อยู่สองอย่างนะครับ เกี่ยวกับข้อความในส่วนแรกก็จะเป็นการ Copy นะครับ ในส่วนที่สองก็จะเป็นการแชร์ข้อความนะครับ แต่สำหรับวันนี้ผมจะทำการแชร์ข้อความที่ได้รับการแปลงข้อความเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ไปที่ข้อความบนไลน์กันนะครับ เมื่อเอ่อแชร์ข้อความไปที่ไลน์แล้ว ข้อความที่ได้ก็จะเหมือนกับข้อความที่เป็นรูปภาพก่อนหน้านั้นนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ